และนี่คือเหตุผลที่ฉลามขาวสัตว์นักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารถึงได้กลัวและหนีวาฬเพชฌฆาต ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามหากคุณคอมเมนต์วันที่หนึ่งขอให้ทุกท่านถูกหวย ฉลามขาวต้องยอมศิโรราบและหลีกเลี่ยงวาฬพานเพชฌฆาตเพราะวาฬเพชฌฆาตคือสุดยอดนักล่าที่เหนือกว่าในหลายด้าน วาฬเพชฌฆาตมีขนาดใหญ่กว่ามากมีพละกำลังมหาศาลและยังมีความฉลาดสูงพวกมันมักล่าเป็นฝูงใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนในการต้อนและโจมตีเหยื่อซึ่งแตกต่างจากฉลามขาวที่มักล่าเดี่ยว วาฬเพชฌฆาตมีวิธีการล่าฉลามขาวโดยเฉพาะโดยการพลิกตัวฉลามให้หงายท้องเพื่อให้ฉลามเข้าสู่ภาวะที่เคลื่อนไหวไม่ได้จากนั้นพวกมันจะเข้าโจมตีและดึงเอาตับของฉลามขาวออกมาซึ่งอุดมไปด้วยไขมันและเป็นแหล่งพลังงานชั้นดี วาฬเพชฌฆาตบางกลุ่มเรียนรู้ที่จะล่าฉลามขาวเพื่อกินตับโดยเฉพาะเพราะตับมีไขมันสูงและให้พลังงานมากแสดงให้เห็นว่าพวกมันเข้าใจสรีวิทยาของเหยื่อและเลือกกินส่วนที่ให้ประโยชน์สูงสุด การศึกษาพบว่าเมื่อวาฬเพชฌฆาตปรากฏตัวฉลามขาวจะรีบหนีออกจากพื้นที่นั้นทันทีและหายไปเป็นเวลานาน ซึ่งยืนยันว่าพวกมันรับรู้ถึงอันตรายและพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า มีหลักฐานจากการสังเกตและซากฉลามขาวที่ถูกซัดเกยฝั่งซึ่งแสดงให้เห็นบาดแผลที่เกิดจากวาฬเพชฌฆาตและส่วนใหญ่ตับของฉลามจะหายไปยืนยันว่าวาฬเพชฌฆาตตอนล่าฉลามขาวเป็นอาหารจริง